โอเคครับผมก็สวัสดีชาว Free Fire ชาวฟีฟ่าชาวคอนท่าชาวพีบีชาวไฟแบงค์ชาวเลซิตี้กันด้วยนะครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ โอ้ยอีเปียก ว้า
นะครับทุกคนนะครับ
ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับคือวันนี้นะครับทุกคนพี่เนี่ยจะมาทำคลิปอะไรรู้ไหมครับทุกคนคือวันนี้นะครับทุกคนเปียก ที่ผมมีไอ้เปียกเนี่ยเพราะว่าวันนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะหนักหนาสาหัสกับไอ้หลังนะครับทุกคนเพราะว่ามันมี FC คนหนึ่งเนี่ยเจอไอ้หลังไปกับสาวนะครับทุกคนและส่งคลิปเป็นคลิปเลย
อืม
ก็คือคลิปเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันเก่าหรือมันใหม่นะครับทุกคนซึ่งเพิ่งมี FC เนี่ยส่งให้ซินตอน3 ทุ่มวันนี้นะครับทุกคนและผมไม่รู้ว่ามันเป็นคลิปเก่าหรือคลิปใหม่ซึ่งน่ะไอ้คือจริงๆอ่ะก่อนที่ผมถ่ายคลิปเนี่ยผมเรียกไอ้เปียกเนี่ยมาเข็นความลับนะไอ้เปียกไม่พูดอะไรเลยอ่ะเอานี้อย่าเพิ่งเดี๋ยวผมจะเปิดแชทให้ดูเลยนะครับทุกคนไม่เป็นไรไอ้เปียกถ้ามันไม่ช่วยก็ทุกคนไปด่ามันแล้วกันนะครับ
ช่วยปล่อยคลิปไง
เอาดิ อะไร
ช่วยปล่อยคลิปต่อไง
ก็ไม่รู้อย่าไปทำอย่างนั้นไม่ดีโอเคเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ทุกคนฟังนะไอ้เปียกมึงมาดูมึงมานี่เลย
อ่า
และพอผมอ่านจบเนี่ยผมจะเรียกหลังขึ้นมานะครับเพราะว่าซินเนี่ยเขากลับบ้านไปแล้วนะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะได้ถ่ายคลิปกับซินอีกตอนไหนนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายฟังเลยซินเนี่ยทักหาผมตอนประมาณตี 2นะครับทุกคนพี่คิงคะหนูว่าหนูจะกลับบ้านสักระยะนะมี FC ทักมาบอกว่าเห็นพี่หลังอยู่กับผู้หญิงคนนั้นคนนั้นผมไม่รู้ว่าคนคนไหนนะเขายังคุยกันอยู่เลยแสดงว่า
ผมก็ไม่รู้
ซินเนี่ยน่าจะรู้ว่าหลังอ่ะมีแฟนหรือว่ามีคนคุยตั้งแต่ตอนแรกๆเพราะว่าทุกคนจำที่ผมถ่ายคลิปเปิดโทรศัพท์ไอ้หลังดูได้ปะ
โห ผู้หญิงบานอะ
หู
ผู้หญิงบานอะพี่หลังมีแต่ผู้หญิงบาน
ไอ้หลัง
ขอโคตรเยอะ
มีแต่ผู้หญิงหมดเลยอะ
ไอ้หลังสาวโคตรเยอะทุกคน
แม่งเจ้าชู้กว่ากูอีกไอ้เหี้ย
เฮ้ยคือสาวมันเยอะมาก
น้องอะไรนะ
ไม่รู้สาวมันเยอะมากซินเขาก็พิมพ์หาว่าหนูเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าพี่หลังอ่ะเข้ามาคุยกับหนูเพื่อแก้เหงาใช่ไหมแล้วผมก็สลึมสลืออยู่ผมก็ตอบว่าเห็นที่ไหนหนูไม่รู้เหมือนกันเหมือนจะติดไฟแดงอยู่และเขาถ่ายคลิปมาให้หนูดูเลยคือต้องบอกอย่างนี้ว่าไอ้จ๊อบมันเอารถมึงไป
ใช่
เนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิดคลิปให้ดูนะเนี่ยมีน้องคนเนี้ยน้องอะไรเนี่ยมินิน66เนี่ยไอ้หลังไหมเนี่ยใช่เลย
เป็นเพื่อนหรือเปล่า
ใช่เลย ฟิโน่ตัวแรงดับทุกไฟแดงนะ <laughs> ฟิโน่ไอ้จอมดับทุกไฟแดง
ใช่ดับจริง
อ่ะก็ผมคิดว่าน่าจะเป็นไอ้หลัง 100% นะครับแต่ว่าเนี่ย16 ชั่วโมงที่แล้วผมไม่รู้ว่าคนเนี้ยเขามีคลิปเก่าหรือเปล่าหรือว่าคลิปใหม่ถ้าเป็นคลิปใหม่เนี่ยผมว่าไอ้หลังซวยนะครับทุกคนอ่ะแล้วก็ผมก็คุยกับซินต่อนะครับซินเขาก็บอกว่านี่เลยหลักฐานคาตาแบบนี้หนูเสียใจจังคงต้องกลับสักพักแหละไม่อยากเจอพี่หลังเลยใช่เหรอผมก็บอกว่าลองคุยกับหลังหรือยังคลิปมันชัดขนาดนั้นเลยหนูไม่ตอบพี่หลังแล้วแสดงว่าเขาคุยกันแล้วใช่ไหม
เพื่อน ใช่
แสดงว่าซินกับหลังเนี่ยน่าจะทะเลาะกันแล้วแหละน่าจะทะเลาะกันแล้วนะครับ
ใช่ใช่
แล้วก็เนี่ย FC เพิ่งส่งมาเลยนะดูจูจีกันด้วยเขาคงมาคุยกันมานานแหละแล้วตอนนี้หนูอยู่ไหนหนูกลับบ้านตัวเองแล้วเดี๋ยวพี่ลองคุยกับหลังมันให้น่าจะวันที่พี่หลังกับเปียกกลับบ้านช้านั่นแหละ
อ้าวผมไปตอนไหน
เขาคงไปหากันอ่ะไอเปียกก็คือตอนนี้เนี่ยซินเนี่ยเขาคิดว่าเปียกกับหลังวันที่กลับบ้านช้าเนี่ยวันที่กลับบ้านมาตี 5เนี่ย
อ่า
มึงไม่ได้ไปด้วยกันใช่ไหมหรือไปด้วยกัน
ไปด้วยกันก็อยู่ด้วยกันตลอดเวลาติดเนื้อติดตัวกันกินข้าวกันตลอด
แล้วคลิปเก่าหรือคลิปใหม่
เออผม
มึงคิดว่าคลิปเก่าหรือคลิปใหม่ของพี่มึงเนี่ย ฮะ
คลิปใหม่
<laughs> แล้ว
16 ชั่วโมงเลยนะ
ไม่เขาอาจจะเป็นคนเดิมหรือเปล่าเขาอาจจะแบบแคปมาตอนที่กูไม่รู้อ่ะกูไม่รู้อันนี้กูไม่รู้โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยจะโทรหาหลังให้ขึ้นมานะครับแต่ว่าคลิปนี้ไม่มีซินนะครับเพราะว่าผมโทรหาน้องโทรเบอร์หาน้องอ่ะบอกว่าให้มาถ่ายคลิปคุยกับหลังแบบแบบคุยกับหลังดีๆอ่ะแต่น้องเขาแบบไม่มานะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวผมเนี่ยจะสอบปากคำไอ้หลังนะครับทุกคนเดี๋ยวร้อยหลังมาสักครู่นะครับ
A few moments later.
หลังครับ อะไร อะไรมึงไม่ต้องมาขำ
ว่าไง
มึงไม่ต้องมาขำมึงไม่ต้องมาขำเลยนะคุยกับซินยัง
คุยแล้วคุยกันแล้ว
คุยกันล่าสุดตอนไหน
ก็วันนี้แหละวันนี้
ไม่แล้ว เรื่องที่กูก่อนมึงเดินเข้ามาที่กูบอกมึงเมื่อกี้เนี่ย
งั้นไหนก็คุยกันเขาก็โกหกอยู่แล้ว
แล้วตอนนี้ตอบเขาตอบมึงไหม
ก็ไม่ตอบแล้ว
<laughs> อ่ะหลังครับหลังโอเคเดี๋ยวพี่จะเปิดคลิปนี้ให้หลังดูเนาะหลังน่าจะเห็นแล้วแหละเนี่ยใคร อันเนี้ยจำเหตุการณ์นี้ได้ไหมเนี่ยเหตุการณ์ฟีโน่ติดไฟแดงเนี่ย ใส่เสื้อม่วงๆเนี่ยไปกับสาวตัวน้อยๆเนี่ยไปไหนกันมา
นานแล้วเนี่ย
นานแล้วจากไหนแต่เขาเพิ่งส่งมา16ชั่วโมงที่แล้วนะ
16 ชั่วโมงอ่ะ
ให้ดูใหม่ ให้ดูใหม่ เนี่ย ตัวสาวตัวกระเปียกเดียวเนี่ยมึงไปเล่นลูกสาวเนี่ยมึงโดนแจ้งเขาจับติดคุกกันเนี่ยภาพผู้เยาว์เนี่ยสาวตัวกระเปียกเดียวมึงดูดิเนี่ยมึงเห็นไหม
โอ้ไปดูผมดิตั้งนานแล้วดูทรงผมดิ
ไหน
ก็นี่ไงสีทองเหมือนกันเลย
ก็สีทองนะ
ก็สีทองแต่ว่ามันก็นานแล้วผมก็ย้อมสีทองนานแล้ว
แต่เสื้อตัวเนี้ยกูมีละ
เออก็ใช่ไง
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
เออ
เฮ้ยเสื้อตัวนี้ไหมเนี่ย
ไม่ใช่
เหมือนกันเลยแต่คนละสี
โอ้ไม่ใช่อ่ะถามหน่อยว่าคลิปนี้มันเป็นยังไงเพราะว่าซินเขาอาจจะดูคลิปนี้อยู่
เขาดูอยู่แล้วไม่ต้องอ่านหรอก
<laughs> ก็คือเขาดูแหละแล้วมึงจะบอกยังไงเขาเพราะเขาตอนนี้เขาติดต่อไม่ได้มึงจะบอกยังไงถ้าเรื่องถึงหูนัดมึงซวยนะ
โคตรเหี้ยเลยอ่ะกูไม่ชอบเลยว่ะ
ก็คือว่า
นิสัยอย่างเงี้ย
อันนี้เอาความจริงอะว่ามันนานแล้วไง
อ่ะ พูดดิพูดอ่ะเดี๋ยวมานี่อย่ามานี่ดูนี่มาดูจริงจังดูใจอ่ะพูด
เอาพูดเลย อ้างเลยอ้างเลย
อ่ะ
อ้างเลย
ก็คือว่าคลิปนี้นานแล้วนะครับคนดู
ไปวันไหนอ่ะกูอยากรู้นานอ่ะไปวันไหนนานของมึงอ่ะ
โอ้รู้หลายเดือนแล้ว
น่าจะวันนี้นะพี่เพราะ16 ชั่วโมงกูแซะเลยกูรอแซะเลยอ่ะ
อะไรนะน้องแล้ วผมงงมากเลยเขาจะลงทำไมก็ไม่รู้นะ FC เนาะ
แล้วเอ้ยไม่เดี๋ยวกูถามว่าวันไหนมันนานหรือเอางี้มันเก่าหรือมันใหม่
มันเก่ามันไม่ใหม่
มันใหม่พี่มันใหม่16 ชั่วโมงวันนี้ด้วยมั้งเนี่ย
มึงเคลียร์กับน้องมึงอ่ะ
ใครที่ใครล้มอ่ะก็ระวังกันนั่นแหละ
แล้วเนี่ยมันนานหรือยังน้องคนเนี้ย
นานแล้ว
น้องตัวนี้เล็กๆเนี่ย
นานแล้ว
มาประมาณกี่เดือนอ่ะถามพูดตรงๆเลยพูดไปตรงๆเลยแต่แล้วทำไมมันขึ้น16ชั่วโมงที่แล้วอันนี้กูไม่เข้าใจ
ก็ เขาเพิ่งลงไง
อ๋อเขาแบบมึงมีกระแส
อ่า ก็เออ
กับน้องซินแล้วเขาเพิ่งลงใช่ไหมกับ FC คนเนี้ย
ใช่ใช่ใช่ ถูกต้องครับ
ถ้ามึงเจอ FC นี่มึงต่อยปากเลยไหม
ผมก็ปล่อยแหละไม่ทำอะไรหรอกก็ปล่อย
อ๋อก็ไปโอเคแล้วกูถามหน่อยวันนั้นมึงไปไหนกันติดไฟแดงอะเท่าที่กูดูคือทางขึ้นมาจากหาดพัทยาเพราะกูจำทางได้
ใช่ ใช่
ไปทำอะไรกัน
ผมไปหาดพัทยามาเลย วันนั้น
แล้วไปทำอะไรไปกี่โมงไปกี่โมง
ก็ ไปดึกตีหนึ่งประมาณนี้
แล้วไปนั่งเล่นทะเลตีหนึ่งนะ
ไปน่ะไปอ่ะไปนานนะแต่ว่าตอนที่ถ่ายอ่ะจะเป็นตีหนึ่งขากลับ
แล้วมึงไปนั่งเล่นทะเลกันตอนกลางคืนเนี่ยนะ
ใช่เพราะผมชอบด้วยแหละ
แต่ถ้ามึงไม่ไปกลางวันถ่ายรูปสวยกว่าอีก
ไม่ได้มันไม่ใช่มันไม่เฉิดฉายไงมันต้องผมอัศวินรัตติกาลอ่ะมันต้องเวลาเนี้ยเท่านั้นไง ตอนเช้านอนเอาแรงครับเวลาดึกๆอ่ะโอ้โหออกฉายแสงเลยอ่ะ
เย้ มันเป็นเวลาของมึงเหรอ
ใช่ใช่รัตติกาลเลย
มึงรัติการเนี่ยมึงรัติการกับน้องซินเด็ดอะ
รัตติกาลเนี่ยเดี๋ยวย้ำเหมือนกันนะผมก็ย้ำเหมือนกันนะ
ก็คือบอกซินไปเลยว่าอะไรมึงจะฝากอะไรบอกเขาว่ามันไม่ใช่คลิปใหม่คลิปเก่ากูไม่รู้
โคตรเหี้ยเลยกูไม่ชอบเลยนะเว้ยคนอย่างเงี้ย
ก็คือ เฮ้ยเงียบดิ
นิสัยไม่ดีเลย
มึงเงียบก่อนได้ไหมน่ะกูไม่ได้
กูไม่เคยทำกับยูแบบนี้ด้วย
ก็คือว่าผมอะ
กูแบบกูไม่ชอบอ่ะกูเกลียดอ่ะ
มามัน เฮ้ยปากอะเป็นไรอะพูดไปเรื่อยอีกแล้ว ก็คือว่า
มึงเหี้ยมากเลยอ่ะ
คลิปนี้นะครับ
มึงทำผู้หญิงเขาแบบเสียใจเสียความรู้สึกอ่ะกูสงสารซินเวียเว้ย
ผมอะ เสีย เป็นไรอะน้อง น้องเป็นไรเนี่ย
โอเคพอพูด
ก็คือว่าผมอะ มันว่ามันนานแล้วนะคลิปเนี้ย
บอกพี่หลังเลยแทนในตัวพี่หลังพูดให้มันเพราะพูดดิ
ก็คือว่า
น้องซิน
ใช่น้องซินก็คือว่าคลิปนี้มานานแล้วนะพี่หลังก็ว่ามันนานแล้วหนูก็ปล่อยมันเถอะอดีตอะ
มันนานมากเลยนะแต่16 ชั่วโมงอ่ะ
ก็เขาอยากลงเวลาไอ้เหี้ย ให้กูทำไงอะ
กูไม่รู้อ่ะ
เหี้ย
นานมากเลยเนาะ
สรุปมันนานเลยมันไม่นาน
มันนานแล้วโอ้โห
เอาใหม่บอกบ่อยๆเบี้ยเงียบบ่อยเบี้ยเงียบดิ
เงียบเงียบ
เออมึงเงียบดิมึงอะ
เงี้ยถ้าไม่เงียบมึงขายได้ไหมมึงมีอะไรขายเบี้ยไหม
แล้ว
โอ้โหไม่อะผมไม่ชอบขายใครไงพี่เออใช่
อ๋อ โอเคพูด
ก็คือว่ามันนานแล้วนะครับผมคนดู
น้องซิน
ใช่น้องซินด้วย
พูดดิ
เพราะว่าวันนั้นหนูก็ยังจำได้ไหมล่ะที่เราโทรกันถึงเช้านะ เออถ้ายังจำได้อยู่ก็ตอบแชทพี่ด้วย
คือตอนนี้เขาไม่ตอบแชทมึงเลย
อะไรเซอร์เลยอ่ะพี่ผมไม่ตอบแชทผมเลยนะ
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ผมเพราะว่าผมแบบว่า
มึงเสียใจไหมเหตุการณ์เนี้ย
ก็เสียใจแต่คือ
มึงกล้าเสียใจอีกเหรอ ฮะ
มึงอะเงียบ กูเสียใจมึงสนุกปากอะ ก็ เออพี่คิงพี่เป็นไรอะ ผม
กูไม่รู้นะทุกคนผมไม่รู้นะไอ้หลังตอแหลแล้วแบบผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องของเขาสองคนแต่แค่ผมมีหน้าที่ก็คือถ่ายคลิปให้ทุกๆคนดูผมไม่รู้ว่าไอ้หลังเนี่ยมันพูดปากตอแหลหรือเปล่า
ปากซะมาแจ๋เฮียเนี่ย
ผมว่าไอ้สองคนนี้ก็ไม่ต่างกันนะอยู่ด้วยกันได้ไอ้หยกอีกคนหนึ่งก็คือปากตอแหลทั้งสามคนเลย
โอ้ถามผมดิผมอยากอยู่กับมันไหมอะ
โอ
แค่นั้นอะ
้
ได้เดี๋ยวกูจะขายมึงให้หมดเลยเนี่ย
อ่ะดิมีเรื่องอะไรบ้างอะ
เราพูดดิ
ไม่มี
มีหลายเรื่องกัญชากูก็มี
เดี๋ยวประเด็นเฮ้ยกูถามหน่อยทำไมในห้องน้ำนี่กูถามพูดกันตรงๆถ้าไม่ใช่ขอให้เนี่ยต่อหน้าพระ
เฮ้ยไม่เอาขนาดนั้นน่ะพี่เป็นไรอ่ะ
ทุกคนหันมานี่ผมบอกเลยนะสิ่งที่ผมพูดไปต่อหน้าพระต่อหน้าเจ้าถ้าผมพูดไปเป็นเรื่องที่เท็จเป็นเรื่องที่โกหกขอให้ผมมีชิบหายอันเป็นไปขอให้ผมมีอันเป็นไปในห้องน้ำขวดโออิชิเจาะดูไว้ทำไมตั้ง 8-9 ขวดกูไม่เข้าใจ
มันเจาะไว้สิ
รู้ละเพราะอะไรเช็คความชื้นใช่ไหมวันไหนอากาศดีก็เปลี่ยนขวดอย่างเงี้ย
ตอน เฮ้ยไม่ใช่ผมว่าไม่มีหรอกพี่
ในห้องน้ำตึมอ่ะมีเศษพวกฝุ่นอะไรหล่นมาผมไม่รู้เป็นฝุ่นอะไรไม่ผมก็ไม่รู้กัน
ผมอาบน้ำไม่ได้เลยพี่
ทำไมอ่ะ
แบบเข้าไปก็แบบมีทั้งกลิ่นมีทั้งแบบปลูกหญ้าอะไรอย่างเงี้ย เยอะหมดเลยอ่ะมีขวดเต็มห้องน้ำอ่ะ
โอ้ ยมันจะพูดอะไรเนี่ยไม่ใช่กูและไอ้ควายพูดอย่างเงี้ย
เดี๋ยวพูดต่อ
อ่ะก็คือว่าอ่ะน้องซินนะครับผมอ่ะคลิปมันเก่าแล้ว
มึงพูดให้มันรู้เรื่องดิพูดให้มันฉะฉานนิลังเอาพูด
มันนานแล้ว
ช็อต พูดไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยอยู่นะ
อ่ะลังเดี๋ยวพี่จะปิดคลิปแล้วฝากให้น้องซินเขาตอบแชทหน่อยไปก็บอกไปว่าเขาเป็นเรื่องเข้าใจผิด
คือ ใช่ก็คือว่าพี่อยากให้หนูมองเรื่องนี้เป็นว่า
มึงไปร้องไห้มาใช่ไหมเนี่ย
ใช่อดีตช่างมัน
ตามันออกเลยแบบหวานๆอะ
ปัจจุบันเฮ้ยพี่ผมพูดก่อนได้ไหม คือพี่จะพูดอะไรเนี่ยโอ้โหแม่ง
โอเค
ผมลืมละ
เอาเฮ้ยมึงพูดอย่างนี้มึงจำสคริปต์ไม่ได้มึงไม่ออกมาจากใจเนี่ยมึงลืมอ่ะเฮ้ย
เออ
โอเคจำได้แล้วอ่ะ
โดนด่านะ
เอาพูด
ก็คือว่า อดีตช่างมันนะครับผมปัจจุบันสำคัญสุด
นี่ ก็คือบอกน้องซินเขาตัดแชทได้แล้วเราพูดอ้อนๆเสียงหวานๆหน่อยแบบที่มึงชอบทำตาหวานอ่ะ
หนูก็ตอบแชทพี่ได้แล้วนะก็คือพี่ก็รอนานแล้วนะตอบแชทพี่ได้นะ
มึงพูดเหี้ยอะไรอ่ะมึงพูดเหี้ยอะไรอ่ะ
ผมทำไม่เป็นหรอกพี่ที่ผมทำอะไรไม่รู้เรื่องเนี่ยเขาดูเนี่ยเขาว่าผมดูดยามาดิโอ้
โอเคนะครับทุกคนก็
ผมงงเลย
ผมก็ไม่อยากให้หลังเนี่ยเขาเสียใจนะครับแล้วก็ไม่อยากให้น้องซินเนี่ยเขาเสียใจเพราะว่ามันเป็นเรื่องเข้าใจผิดถูกไหม
ถูกต้อง
ก็อย่าลืมทักแชทไปบอกน้องซินให้พี่หลังด้วยชื่อเฟซซินว่าอะไร
โอลิเวียซีซีนนะครับผม
อ๋อจำชื่อก็ได้ดีนี่แล้วชื่อคนขายอะ
แจ็ค
คนขายอะไรเนี่ย ขาย โอเคไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ